โอเค สวัสดีค่ะ ส้มตำ ส้มตำแบบบ่เผ็ดดอก อยากแฮง อีพ่ออีแม่ข่อย ไม่ได้ใส่พริกอะไรนะคะ ตำใส่บักเขือซื่อๆ อีแม่ก่อนครับ เดี๋ยว มันอยากคักพี่น้องเอ้ย แครอทลวก ตำน้ำมะเขือเทศ น้ำมะเขือเทศหลายๆ มะเขือเทศหลาย เอาบักกอใส่ พอลวกๆ ต้มสัก 5 นาที มะเขือเทศพวกเนี้ย ให้ลูกเรากินถ้าอยากให้ผิวสวย อย่าให้กินดิบนะ ต้ม นึ่งยิ่งอร่อยแครอท ให้ลูกเรากินตั้งแต่เด็กๆ สะสมผิวให้เขา แครอทนึ่ง มะเขือเทศต้ม บดเอาแต่น้ำมะเขือเทศ น้องหนูนานี่ผิวนางไม่สากเลย ผิวดีดี มาอยู่เมืองไทยอาหารเยอะ เนี่ย โตมาเลือกกิน แม่ทำผักให้ ก็กินอยู่ แต่ไม่เยอะมากเหมือนเมื่อก่อน อาหารบ้านเรามันหลาย มันหลายเลยพี่น้อง ไข่ขาว บ่กล้ากินไข่เหลือง <laughs> ย่านคันซานดัง <laughs> ย่านคันแผลก็เลยบ่กิน <laughs> บ่ใคร่ถืกกับไข่แดง มันเป็นแผล มันเป็นปืดๆ ขึ้น มันเป็นแผลเหมือนตะขาบน่ะ กินไข่แดง กินเนื้อหมู กินหยังซี้นะ <laughs> ก็แล้วแต่ความเชื่อไผความเชื่อมันเนาะ เนื้อหนังมังสาร่างกายคนเฮามันบ่คือกัน <laughs> ก้มมากไม่ได้ค่ะ เจ็บ เจ็บตรงนี้ มันก้มไม่ได้ มันเป็นซี่โครงใช่ไหมล่ะ มันก้มเยอะไม่ได้ <laughs> อยากสวยต้องเก่งต้องอดทน <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> อิ่มละ